อันนี้อยู่ที่ไหนคะเดนมาร์กเหรอคะ
เดนมาร์กหนาวมากเลยตอนนี้หนาวมากกำลังจะกลับบ้าน
<laughs> อ๋อกลับเมื่อไหร่คะคุณน้ากลับเมื่อไหร่
เลิกเนี่ยกำลังเลิกงานกลับบ้านกลับ
อ๋อเลิกงานกลับบ้านค่ะ
แต่ จะไปเมืองไทยล่ะเดือนหน้าวันที่17
อ๋อไปเมืองไทยเดือนหน้าวันที่17แล้วอยู่เดนมาร์กมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
แปด18 ปีละ
โอ้โห
18 19 ปี อยู่ไปเรื่อย
<laughs> อยู่ไปเรื่อยๆอันนี้คุณพี่ทำงานอยู่ที่นู่นด้วยหรือว่าใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นเลยปะคะ
ๆจ้ะ มีแฟนอยู่ที่นี่
มีแฟนอยู่ที่นี่
แฟนแล้วก็ทำงาน
ค่ะ อ๋อปกติกลับไทยบ่อยไหมคะ
กลับปีละครั้งบางทีก็ปีละครั้งเพราะว่าพ่อเหลือพ่ออยู่คนเดียวอายุเยอะ
อ๋อ
แล้วก็
ค่ะ
ไป
ได้เห็นทางทีมงานน้องอ้อมเขาบอกว่า
อยากไป
คุณพี่โอนเงินมาครบแล้วนะที่ต่างคนไทยที่อยู่
ทยอยเอา
ใช่ค่ะที่อยู่เมืองนอกก็จะโอนมาก็คืออาทิตย์ละไอ้ครั้งละ50,000ไม่เกินนั้น
แล้วแฟนน่ะแกชอบไงชอบแกก็บอกให้เอาโอนไปเลยโอนไปเลย
<laughs>
เราโอนไปไม่ได้
ได้ ได้ค่ะแล้วก็เดี๋ยววันที่กลับมาช่วงที่กลับมาค่ะถ้าเกิดสมมติว่าไม่มีรถไปรับแจ้งน้องอ้อมได้เดี๋ยวหนูให้คนไปรับนะคะ
ตอนนี้ ก็จะให้ก็บอกน้องจอยล่ะเพราะว่าปกติลูกจะมารับท่านี้ไม่ให้ลูกลูกก็ไม่รู้ว่าจะซื้อรถนี่
ค่ะ ค่ะ ไม่ได้บอกเลยค่ะโอเค
จะซื้อไหนเนาะ ไม่บอกเลยแล้วตอนนี้จะให้ทางน้องอะมารับ
ได้ ทางที่โชว์รูมได้เลยค่ะได้เลย
จ้ะ มารับที่สนามบิน
ได้เลยได้เลยค่ะ
แล้วก็ไป
มาที่อารันโอเคได้ค่ะได้เดี๋ยว
รับรถมา จ้ะ อยากเจออยากเจอแฟนก็อยากเจออยากเจอเมีย
ได้เลยมา ได้ได้มา ได้ได้ค่ะ
ชอบมาก
<laughs> ได้เลยค่ะเดี๋ยวมาเจอกันค่ะแล้วเดี๋ยวเกดดูแลเพราะว่าเห็นน้องเขาแจ้งวันแล้ววันที่17เดี๋ยวเราจะไปรับหน้าประมาณ 3 ทุ่มไม่ลูกใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ 17 18
ใช่ค่ะ
18ถึง
ได้ค่ะ
18 เช้าอ่ะ
อ๋อโอเคตอนเช้าถึงนะ
ตอนเช้าถึงเดี๋ยวก็บอกอีกทีหนึ่ง
ได้ค่ะได้ได้โอเคดีใจนะคะ
ค่ะ <laughs>
<laughs> ขอบคุณมากค่ะแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าเจอกัน
เจ๊สวยมากเลย
ได้ค่ะแล้วก็รถนี่ใช้ป้ายจังหวัดกรุงเทพเหมือนเดิมไหมคะ
บอกน้องว่าจะเอาชัยภูมิอะไรน่ะ
แต่คุณน้าจะใช้ป้ายชัยภูมิใช่ไหมคะ
ชัยภูมิก็ได้จ้ะมันใกล้ๆดีเวลาไปทำอะไรก็ได้ง่าย
โอ โอ แต่ถ้าเกิดกรุงเทพมันเป็นป้ายกลางดีกว่านะ เพราะว่ากรุงเทพเนี่ยเป็นป้ายกรุงเทพหนูก็ใช้ป้ายกรุงเทพเป็นคนสระแก้วไม่ใช้สระแก้วค่ะกรุงเทพก็คือเดี๋ยวนี้ทุกอย่างออนไลน์หมดแล้ว แต่ใช้ป้ายกลางก็ดีค่ะ เวลาขับรถเข้าเมืองจะได้เหมือนเป็นคนกรุงปกติ
ๆเอาอย่างนั้นก็ได้เพราะว่าไม่เคยซื้อรถแบบ
ค่ะ กรุงเทพค่ะกรุงเทพหนูแนะนำกรุงเทพไม่อยากให้ไปต่างจังหวัด
โอเค
ใช่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ต่อภาษีทุกอย่างออนไลน์หมดแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวหนูขออนุญาตโอนเงินครบเดี๋ยวหนูโอนรถให้เลยเดี๋ยวโอนรถเสร็จตอนมารับรถพร้อมรับเล่มกลับบ้านได้เลยค่ะ
โอเค เอาอย่างนั้น ค่ะ
ทีเดียว
แล้ว มันมีชื่ออะไรเหรอ
ได้มีเดี๋ยวให้น้องอ้อมเอาชื่อคุณน้าเดี๋ยวหนูจัดการให้โอเค
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะเจอกันจ้าขอบคุณค่ะ
งั้นยินดีนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะได้ค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ เป็นไงคะ FC จากประเทศอะไรนะน้องอ้อม
เดนมาร์กค่ะ
เดนมาร์กนะคะ FC เนี่ยดูไลฟ์ TikTok เฮียจากเดนมาร์กค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ โอนเงินมาครบแล้ว ฝากรถกับเราไว้ น่าจะเป็นโอนมาวันละ50,000ค่ะ จนครบนะวันนี้แล้วก็ฝากรถไว้เดี๋ยว 17 กลับมาเดี๋ยวเกดไปรับที่สนามบิน แล้วเดี๋ยวมารับรถที่โชว์รูมเรา อยู่ใกล้อยู่ไกลที่ไหน หรือว่าอยู่ที่ไหนก็ตามนะคะ ขอให้อยู่ในโลกใบนี้นะ ซื้อรถกับเกดได้ทุกคนนะคะ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายค่ะ บ๊ายบาย